สวัสดีค่ะ ลิ้นจี่โปงลางสะอื้นค่ะ
สวัสดีค่ะ เบนนี่คลองสี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ แตงกี้พวงรักสะอื้นค่ะ สวัสดีค่ะซันนี่นางไหค่ะ
ไม่ได้ยินเลยดัง
สวัสดีค่ะซันนี่นางไหค่ะ
ๆ เออ วันนี้มาทำอะไรกัน
ค่ะวันนี้เรามาเชียร์ฟุตบอลค่ะ เอฟ ซี คนสิงห์ค่ะ
นำโดยใคร
นำโดย
พี่หมูคนสิงห์ค่ะ
เออ
ค่ะ ที่สนามอะไรนะ
สนามอะไรนะคะ อ่า อยู่ร้อยหนึ่งค่ะ
ซอยโพแก้ว
ซอยโพแก้วค่ะ
เมื่อกี้บอกไปแล้วว่า พี เอส ซี ไง
พี เอส ซี
ฮะ
สนาม พี เอส ซี
ไอ้นี่มันมายืนเหมือนมารอบริจาคเลือดไง มันไม่คุยไม่อะไรเลยอะ ฮะนี่นี่สปอนเซอร์เรามีอะไรบ้างนี่แนะนำหน่อย
สปอนเซอร์ของเราก็มี
นี่ค่ะ กระติกน้ำมหัศจรรย์ค่ะ อีกูจาก
ของพี่ของคุณเกรซ
ค่ะ
น้ำมหัศจรรย์นะคะ
แล้วก็อะไรข้างหลัง
หลอดไฟ บี วัน ค่ะ
อ่า
สว่างทนยาวนานค่ะ บี วัน
แอล อี ดี เลยนะคะ
แล้วก็เสื้อยี่ห้ออะไรเนี่ย
มาทดอง
อ่า
ใส่สวยใส่ดีค่ะ ต้องเสื้อมาทดอนค่ะ
ใส่สบาย ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์นะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ